โชคชะตาจะนำพาใครเข้ามารักแล้วก็หลงไหลใฝ่ฝันในตัวคุณ อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากจะมีคุณไว้เป็นคู่คอยอยู่จนแก่จนเฒ่านะคะ แหมหัวข้อยาวจังเลยนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ โชคชะตานำพาใครให้มารักคุณแล้วก็ตกหลุมรักคุณนะคะ ใครที่คุณจะพบเจอเขาในเร็วๆนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลนะคะ เทศกาลวันหยุดนะคะ อาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่นี้นะคะ มาดูสิคะว่าจะมีใครที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจคุณแล้วมาทำให้คุณตกหลุมรักนะคะ มาดูกันค่ะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของใครนะคะ มีพลังงานของใครกันบ้างนะคะ มาดูว่าตอนนี้โอ้ไพ่ออกมาเนี่ยใบนี้ทุกคน พลังงานของใครนะคะ พลังงานของไพ่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil เนาะ The Devil อ่ะพี่เมย์ติดอ่าง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาพลังงานของคนในคลิปนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะต้องระวังตัวให้ดีช่วงนี้นะ คุณมีความเสน่หานะคะ มีความเสน่หาเกิดขึ้นในใจเกิดขึ้นในร่างกายเป็นจังหวะเวลาที่ต้องการใครสักคนที่จะมาใช้เวลาด้วยกันนั่นเอง ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาระวังนะคะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วกระทันหันที่มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งในจังหวะเวลานี้ เขาเรียกว่าเป็นกามเทพแผลงศรนะคะ คนในคลิปนี้นะคะ ณ ตอนนี้ให้คิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจ ใช้เวลาใกล้ชิดกับใครระวังตัวแล้วก็ป้องกันกันดีๆด้วยนะคะ กับเทศกาลที่จะใกล้เข้ามานี้นะคะ คนที่จะมาทำให้คุณนะคะ ตกหลุมรักแล้วก็หลงไหลในตัวคุณนะคะ มาเป็นที่รักของคุณแล้วก็มาเป็นอิทธิพลต่อใจของคุณนั้น เขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าหลงไหลใฝ่ฝันในตัวคุณแล้วต้องการในตัวคุณนะคะ มีความต้องการมากมายเหลือเกินนั่นเองนะคะ ไฟเสน่หาความหลงไหลในตัวคุณเยอะแยะมากมายพลังมันพุ่งออกมาอย่างแรงกล้า และคุณจะรู้ได้เลยนะคะว่าคนที่จะเข้ามาคนนี้นะคะ มันทำให้พลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟเสน่หาในร่างกายของคุณนะคะ มันแสดงมันลุกโชนออกมาอย่างเร่าร้อนนั่นเองนะคะ วันนี้รู้สึกร้อนแรงมากกับไพ่ใบแรก มาดูอีกนะคะว่า ไพ่จะออกมาบอกว่าอย่างไรว่าคลิปนี้มีพลังงานของใครบ้างและไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาเป็นไพ่ของ1ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟแล้วก็ไฟแรงสูงเลยนะทุกคน พลังงานของคลิปนี้เกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บุคคลที่บ้างานมากๆ บุคคลที่มีไอเดียบรรเจิดตลอดเวลา ทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ ชอบการไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่ต้องทำนู่นนี่นั่นตลอดนะคะ มันมีไอเดียไหลกระจูดออกมาตลอดเวลากับตัวเองนะคะ และเป็นคนที่รักการเดินทาง ไพ่2ใบนี้ออกมานะคะ พี่เมย์บอกเลยนะ ไฟฟ้าแรงสูงเลยทีเดียวนะคะ คนในคลิปนี้ หรือคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้มีไฟเสน่หาที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเยอะแยะมากมายนะคะ เรามาดูอีกนะคะ สักใบหนึ่งสิคะว่าคลิปนี้พลังงานของใครอีกนะคะ โอ้ ไพ่หล่นเดี๋ยวสักครู่นะพี่เมย์เก็บไพ่นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่หล่นมาก็คือไพ่ใบนี้ The Emperor นะคะ พลังงานของคนที่มีความพร้อม พลังงานของคนที่มีอีโก้สูง พลังงานของคนที่ชอบเก็บตัวเงียบๆ มีโลกส่วนตัวสูงมากๆ แล้วเป็นคนที่บางครั้งปากกับใจไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ คิดอีกอย่างแสดงออกอีกอย่างนะคะ ในใจคิดอีกอย่างนึงแต่จริงๆก็พูดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมีพลังงานเหล่านี้ก็ดูคลิปนี้ได้ หรือว่าถ้าพลังงานไม่ตรงก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ใครที่จะเข้ามานะคะ ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง ใครที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ ในช่วงจังหวะเวลาอันใกล้นี้ ใครกันที่จะเข้ามาทำให้คุณ ตกหลุมรักนะคะ มาดูอีกนะคะว่าใครคนนั้นเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อสักครู่เราดูกันแล้วเนาะว่าพลังงานคลิปนี้เป็นพลังงานของใครกันบ้าง ทีนี้เรามาดูว่าคนคนนั้นมีบุคลิกลักษณะอย่างไรนะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณหลงไหลแล้วก็ตกหลุมรักนะคะ แล้วคุณทั้งคู่นะคะ ก็คือทั้งคู่ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และจะเข้ามาพิชิตใจคุณ เพื่อที่จะได้คุณไปเป็นคู่ครอง ใครกันเอ่ย คนคนนั้นมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ค่ะ คนคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่พูดจาดี คารมคมคาย เป็นคนที่พูดออกมาแล้วน่าเชื่อถือมากๆ แล้วเป็นคนที่หน้าตาดี รูปร่างดี ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย มีบุคลิกที่ดี มากๆนะคะ และเป็นคนพูดจาที่ดูมีเหตุมีผลดูน่าเคารพน่าเชื่อถือนะคะ เมื่อเขาเข้ามาเนี่ยมันทำให้พลังงานของคุณเรียกว่าเขาพูดอะไรคล้อยตามเขาไปหมดเลย ดูจะเชื่อเขาไปหมดนะคะ คนคนนี้ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักและเข้ามารักคุณนะคะ เขามีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุม มาดูอีกนะคะ ธาตุไฟก็ขึ้นมานะคะ 8ไม้เท้า เขาจะตรงมาเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ จังหวะเวลาที่เขาเจอคุณเขาจะไม่รีรอเลย คนคนนี้ที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณและมาทำให้คุณตกหลุมรักเขา เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและเป็นคนที่พูดเก่งมากมากมากนะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาคิดยังไงพูดอย่างนั้น อาจจะเดินมาบอกคุณเลยตรงๆเลยก็ได้ว่าผมชอบคุณเป็นแฟนกันได้ไหม ฉันชอบคุณอะ เรา มาทำความรู้จักกันหน่อยไหม อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าเธอเป็นหญิงเธอก็เป็นหญิงที่กล้ามากๆ คือกล้าตัดสินใจ กล้าคิด แล้วก็กล้าแสดงออกให้คุณรู้ได้เลยว่าเธอตกหลุมรักหรือว่าเธอพึงพอใจในตัวคุณ อยากจะคบหาพูดคุยกับคุณ เธอจะแสดงออกให้คุณรู้ได้เลย และถ้าเขาเป็นชาย เขาก็จะบอกคุณตรงๆ เข้ามาขอให้คุณเป็นแฟนเขาตรงๆ หรือเข้ามาขอเบอร์ หรือจะแสดงอากัปกิริยาให้คุณรู้เลยว่าเขาสนใจในตัวคุณ อยากจะรู้จักคุณนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าปกปิดไม่ปกปิดนะคะ ไม่ปกปิด เป็นคนที่เปิดเผยมากๆ คิดอะไรพูดอย่างนั้น แล้วต้องการอะไรจะแสดงออกแบบนั้นนั่นเองนะคะ นั่นคือบุคลิกลักษณะของคนที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณและทำให้คุณตกหลุมรักเขา มาดูอีกว่าเขาลักษณะแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อรั้นนะคะ เป็นคนเกเรดื้อรั้นนะคะ เป็นคนอาจจะเป็นนักเลงหัวไม้มาก่อนก็ได้ หรือเป็นคนที่ไม่ฟังใคร ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ นิสัยใจคอเขา เขาจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะ และมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดและตัดสินใจนั้นถูกต้องอยู่ตลอดเลยนะคะ เป็นคนที่มั่นใจ เป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเองแล้วก็พราวในตัวเองอย่างมาก และเป็นคนที่ไม่ค่อยจะฟังใคร แต่คนคนนี้บอกเลย เขาได้พบได้เจอคุณแล้วเนี่ย ถ้าเขาได้พบได้เจอคุณ คนคนนี้เขาจะยอมทุกอย่างเลย เหมือนแบบยอมสยบให้กับคุณ เพราะว่าอะไร เหมือนกับว่าในใจคือคนคนนี้แหละที่ฉันคอยมานาน คือเธอคนนี้แหละคือคนที่ใช่ ฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้หัวใจของเธอมาครอบครอง ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเขาจะคล้อยตามคุณ เพราะว่าคุณเท่านั้นที่จะเอาเขาอยู่นะคะ นี่คือบุคลิกลักษณะของคนที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณและทำให้คุณตกหลุมรักเขาในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ มาดูอีกว่าบุคลิกลักษณะเขาเป็นอย่างไรอีก ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของคนธาตุดิน พฤษภกันมังกร มีความรักมั่นคง ถ้าเขาได้รักใครแล้วอย่างที่บอกนะคะ ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย The Strength แล้วขึ้นมาคู่กับไพ่ของธาตุดิน พฤษภกันมังกร มันมีความหนักแน่น แล้วคุณสามารถเชื่อใจเขาได้เลยว่าความรักที่เขามีให้คุณนะคะ มันจะเป็นความรักที่หนักแน่นมากๆ แล้วถ้าเขาได้รักใครแล้ว แล้วก็เขาจะไม่เปลี่ยนใจแน่นอน มันจะมีความรักปักแน่น เพราะว่ามีทั้งธาตุลมธาตุดิน พอเข้าคู่กันความรักชัดเจน ความรักหนักแน่น ความรักครั้งนี้เขาเรียกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ค่ะ มาดูอีกบุคลิกลักษณะของเขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้ เป็นคนที่ ถ้าเขาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้ว แล้วก็สิ่งที่เขาคิดคือการที่เขาจะมุ่งหน้าไปเป้าหมายของเขาคือการที่มีครอบครัวอันอบอุ่นนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วยอ่ะทุกคน ไพ่9ถ้วย ไพ่แห่งครอบครัวอันอบอุ่นนะคะ ความรักความสามัคคี ความเอื้ออาทร ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน และความราบรื่นนะคะ ความสุขสมบูรณ์นะคะ ในครอบครัวนี้มันจะเป็นไปอย่างราบรื่น และคนคนนี้นะคะ คาดหวังอย่างมากนะคะ ถ้าเขาได้เริ่มต้นที่จะสร้างความสัมพันธ์หรือสานความสัมพันธ์กับใครแล้ว แล้วก็คนคนนี้นะคะ เขาจะจริงจังมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้คบเล่นๆน่ะ คนที่เขาเข้ามาแล้วมาตกหลุมรักคุณเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่ามาเช็คเรตติ้งตัวเองนะคะ หรือว่าเข้ามาฆ่าเวลา หรือเข้ามาเพื่อคลายความเหงา หรือว่าหาเพื่อนไปก่อนแล้วเผื่อฟลุก ไม่ใช่ จริงใจจริงจัง และมั่นคงเข้ามาเพื่อที่จะ ไปยังเป้าหมายก็คือการที่เขาอยากจะมีครอบครัวอันอบอุ่นและคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่น รู้สึกถึงบ้าน รู้สึกถึงการที่คุณสามารถจะมีครอบครัวอันอบอุ่นกับเขาได้เลย และคนคนนี้ก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณ นั่นคือความรู้สึกและพลังงานของเขาเมื่อพบเจอคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณเปรียบเสมือนบ้าน บ้านที่แสนจะอบอุ่นอยู่แล้วสุขสบายใจ มีแต่ความราบรื่น มีแต่ความอบอุ่น มีแต่การใส่ใจดูแลนั่นเอง นั่นคือไพ่ของนี่คือความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่9ถ้วย มาดูอีกนะคะว่าพลังงานของเขาบุคลิกลักษณะของคนที่จะเข้ามาหลงไหลในตัวคุณ และทำให้คุณหลงรักเขา เขาคือไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ 7ไม้เท้าเขาคือผู้ปกป้อง ผู้ปกป้องคือคนที่ไม่ยอมแพ้และไม่ยอมให้อะไรเข้ามาระคายเคืองคุณเลย ไม่อยากให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ไม่สบายใจ คนคนนี้จะเป็นคนที่คอยปัดเป่า คนคนนี้จะสู้ไม่ถอย ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไร คนคนนี้จะคอยปกป้องและคุ้มครองแล้วก็ดูแลคุณ และเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเส้นทางความรักของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์แล้ว แล้วก็คนคนนี้จะฝ่าฟันอุปสรรคไปถึงเป้าหมายของเขา เพราะว่าจุดประสงค์เป้าหมายของเขา คือการที่มีครอบครัวอันอบอุ่น นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและเป้าหมายของเขาในการที่เข้ามาหาคุณ การที่เข้ามาหาคุณก็คือจะพิชิตใจคุณ การที่มาตกหลุมรักคุณก็คือคุณคือคนที่เขาต้องการ และคนคนนี้แน่นอนว่าเขาจะเข้ามาพิชิตใจคุณ และทำให้คุณตกหลุมรักเขาเช่นเดียวกันในเร็วๆนี้ มาดูอีกนะคะ บุคลิกลักษณะของคนคนนี้ เข้ามาครั้งแรกไม่แน่นะคะ เขาอาจจะแอคหรืออาจจะทำเป็นคนที่พูดจาไม่อะไรนะ พูดไม่เข้าหูนะคะ และทำให้คุณทั้งคู่อ่ะ เขาเรียกว่ามีการปะทะคารมกัน หรือมีเรื่องราวที่ให้จดจำว่าครั้งแรกเจอกันนะ คือเขาเรียก ถ้าเป็นหนังไทยเขาก็เรียกว่าตบจูบใช่ไหมทุกคน <laughs> คือประมาณไหน คือประมาณว่าร้าย ร้ายก่อนในครั้งแรก ร้ายเพื่อให้คุณจดจำ ร้ายเพื่อเอ๊ะ ทำไมคนนี้ช่างร้าย ทำไมคนนี้อยู่ดีๆมาอะไรกับฉันเนี่ย อะไรประมาณนั้น แล้วมันคือจุดประกายจุดประเด็น ให้คุณได้จดจำเขา และคนคนนี้ก็จะคลืบคลานเข้ามาทำให้คุณตกหลุมรักเขาอย่างที่คุณถอนตัวไม่ขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าเขาเรียกว่าถึงแม้ว่าในเส้นทางเนี้ยอาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องเขาเรียกว่าสู้ เขาเรียกปะทะคารมกันบ่อยๆ หรือจะต้องฟาดฟันกัน หรือจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็ไม่ใช่ปัญหาในความสัมพันธ์ คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะให้อภัย และเขาจะไม่ถือสากับเรื่องราวเหล่านี้ เขามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เป้าหมายของเขาคือการที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา เขามองว่าการที่คุณมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็มีปะทะคารมกัน หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มันก็เป็นสีสันในชีวิตที่ทำให้ชีวิตมันดู น่าตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากยิ่งขึ้นออกจะนิด คนธาตุไฟคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่กลัวที่จะทะเลาะกับคุณ ไม่กลัวที่จะปะทะคารมกับคุณนะคะ ไม่กลัวเลยจริงๆ เพราะอะไร เป้าหมายก็คือการได้คุณมาครอบครอง การได้หัวใจของคุณ เขาเลยไม่กลัวกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง จะชวนเขาทะเลาะ มันก็คือตัวตนของคุณที่เขาจะรับได้ในทุกอย่าง ในทุกสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ คนคนนี้เขาจะยอมรับ และเขาปักใจมั่นว่าคุณเท่านั้นคือคนที่เขาจะพิชิตใจนั่นเองนะคะ มาดูกันอีกนะคะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นบุคลิกลักษณะของเขามีลักษณะเช่นใดอีกนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรด้วยก็เป็นได้นะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ อาจจะมีอายุมากกว่าคุณ หรือว่าเส้นทางความรักของคุณ คนที่เจอคนนี้ คนที่จะเข้ามาให้คุณตกหลุมรักนะคะ หรือว่าคนที่เขาจะตกหลุมรักคุณเนี่ย อาจจะมีอายุที่แตกต่างกัน คุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ถึงเขาจะมีอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุมีผลนะคะ แล้วเป็นคนที่รอบคอบมากๆนะคะ มีวุฒิภาวะเพียงพอนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เขาต้องการมีครอบครัว การที่ได้เจอคุณเนี่ย เขารู้ได้เลยว่าคุณคือครอบครัว คุณคือบ้าน และคนคนนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะเป็นคนที่คอยปกป้องดูแลคุณ และกษัตริย์ถือเหรียญคนนี้บอกเลยว่าจะให้ทุกอย่าง ให้ชีวิตที่สุขสบายกับคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย เขาสามารถ support คุณได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ถือว่าไพ่ใบนี้ออกมานะ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะ เขาเป็นคนที่มีความรักหนักแน่นมากๆ แล้วเป็นคนที่พร้อมมากๆนะคะ สามารถที่จะดูแลชีวิตคุณได้เลย ปกป้องคุณคอยสนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ มาดูนะคะว่าแล้วเส้นทางความรักของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่คือบุคลิกลักษณะของคนคนนั้นนะคะ คนที่จะมาตกหลุมรักคุณและทำให้คุณตกหลุมรักเขา แล้วเรามาดูว่าถ้าคุณทั้งคู่ ตกหลุมรักซึ่งกันและกันแบบนี้ เส้นทางความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูสิคะว่าเส้นทางความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เส้นทางความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างคะ กับไพ่ใบนี้ เส้นทางความรักของคุณทั้งคู่ในช่วงแรกจังหวะแรกนะคะ ที่คุณพบเจอกันเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ในความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชีวิตโสดของคุณน่ะ มันจะทำให้ชีวิตโสดของคุณน่ะ หมดความสุขสนุกสนานไปหรือเปล่า เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตโสดมาอย่างมีความสุขนะคะ แล้วนะตอนนี้มันเป็นจังหวะเวลาที่ชีวิตโสดจะหมดไป แล้วคุณจะได้ใช้เวลานะคะ กับคู่ของคุณ กับคนที่คุณตกหลุมรัก แต่ในไพ่ใบนี้อีกหนึ่งความหมาย ก็คือการเดินทางท่องเที่ยว การใช้ชีวิตหรือมีชีวิตที่เริ่มต้นบทใหม่ เริ่มต้นการเดินทาง เริ่มต้นการท่องเที่ยว การที่เขาได้เข้ามามีส่วนในชีวิตของคุณ มันทำให้คุณมีเวลามากขึ้น ที่จะใช้เวลาในการท่องเที่ยว อาจจะท่องเที่ยวด้วยตัวของคุณเอง หรืออาจจะท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ มันทำให้คุณได้มีเวลาได้ใช้เวลามากยิ่งขึ้น แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น มาดูอีกว่าเส้นทางความรักของคุณเป็นอย่างไรอีกนะคะ เส้นทางความรักครั้งนี้เป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตาฟ้าจัดให้นะคะ พรหมลิขิตพาให้เขามาเจอคุณ มาหลงรักคุณ และทำให้คุณหลงรักเขานะคะ ทั้งคู่เป็นพรหมลิขิตซึ่งกันและกัน และไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Wheel of the Year พี่เมย์จะบอกแบบนี้นะคะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาในเส้นทางรักของใคร เส้นทางรักของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ กับไพ่ใบนี้อาจจะมีระยะเวลาเป็นปีหลายปีนะคะ เพราะว่ารักแท้รักที่จะอยู่สมหวังด้วยกันนั้นจะต้องผ่าฟันอุปสรรคและช่วงแก็บเวลาก็จะ การที่จะได้ความสมหวังในความรักต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กันแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อพิสูจน์บทรักของคุณว่าคุณมีความรักมาก ให้กันมากเพียงใดบทพิสูจน์ของรักแท้จะมานะคะ กับเส้นทางความรักของคนที่เป็นคู่ที่เป็นชะตาฟ้าลิขิตนั่นเอง แต่ว่าหายห่วงได้เลยกับไพ่ใบนี้ขึ้นมา ชีวิตรักของคุณจะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่ามันจะสามารถเป็นไปได้ถ้าให้พี่เมย์บอกกับไพ่ใบนี้ความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือมันคุ้มค่ากับการรอคอย มันคุ้มค่ากับการทุ่มเทแรงใจและแรงกายนั่นเองนะคะ เส้นทางชีวิตคู่ของคุณนะคะ เส้นทางความรักของคุณจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆแน่นอนนะคะ เรามาดูอีกนะคะว่าเส้นทางความรักของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร เส้นทางความรักของคู่มันจะ ของคุณทั้งคู่นะคะ จะรีบไปไหนพี่เมย์เส้นทางความรักของคุณบอกได้เลยว่ามันจะขึ้นอยู่กับความถูกต้องเขาจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องมันจะมีเรื่องราวของการเข้าไปพบผู้ใหญ่ทำความรู้จักของคนในครอบครัวของคน ของครอบครัวคุณของครอบครัวเขานะคะเขาเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูแล้วก็มีงานเลี้ยงงานแต่งงานการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นแน่นอนในความสัมพันธ์ครั้งนี้พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant ก็คือการที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องทำนองคองธรรมมีการจดทะเบียนสมรสมีงานแต่งมีงานเลี้ยงงานมั่นงานแต่งนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่นะคะเป็นพยานรักหรือว่า เป็นคนที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนี่คือเส้นทางความรักของคุณนะคะมันจะเป็นไปอย่างถูกต้องทำนองครองธรรมนั่นเองค่ะและมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างใหญ่หลวงแบบว่าฟ้าผ่าต้นไม้หัก The Tower หมายความว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าสถานการณ์ความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรถ้าคนคนนี้เข้ามาเส้นทางรักของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างมากมายนะคะกับชีวิตคุณที่เคยอาจจะเป็นเคยแบบว่าใช้ชีวิตแบบธรรมดาคุณจะได้ใช้ชีวิต อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดีขึ้นอย่างแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเขาคนนี้จะทำให้คุณได้พบกับ บทใหม่ของชีวิตกับความรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าและที่ดีกว่ามากๆเลยนะคะมาดูอีกนะคะว่าเส้นทางความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนะคะมันจะมีเรื่องราวที่จะต้องเขาเรียกว่าไม่ว่าจะยังไงความรักของคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะมันจะมีทางออกไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาอะไรในเส้นทางความรักมันเป็นเพียงบทพิสูจน์ความรักของคุณทั้งคู่ว่าคุณทั้งคู่จะร่วมมือร่วมใจกันแล้วเดินทางไปถึงเป้าหมายได้ไหมแต่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician The Magician ก็คือการที่มีเวทมนต์สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ประสบความสำเร็จได้เลยนะคะในคู่ของคุณเนี่ยไม่ว่าอุปสรรคใดๆคุณก็ผ่านพ้นมันไปได้เพราะว่าคุณคือคู่รักพรหมลิขิตนั่นเองนะคะมาดูอีกนะคะว่าเส้นทางความรักของคุณโอ้เจอกับความราบรื่น มีแต่ความโชคดีเข้ามาในเส้นทางนี้ถ้าคุณได้เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะเส้นทางความรักของคุณจะพบกับแสงสว่างและความราบรื่นมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานั่นเองนะคะมาดูอีกนะคะ การประสบความสำเร็จการประสบชัยชนะไพ่6ไม้เท้าไพ่แห่ง Victory คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่ได้รับการให้เกียรติและได้รับความสุขอย่างสุขสมบูรณ์ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะสามารถที่จะพิชิตชัยชนะไม่ว่าเรื่องหัวใจของเธอคนนั้นหรือว่าหน้าที่การงานสิ่งใดๆที่คุณทำนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะทีนี้เราจะมาดูไพ่ Romance Angel นะคะว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะเป็นยังไงบ้างเรามาดูนะคะกับไพ่ Romance Angel กันสัก3ใบนะคะไพ่ Romance Angel บอกว่าอย่างไรบ้างใบแรกเป็น Financial and Career อาจจะมีใครบางคนในสถานการณ์นี้นะคะที่มีปัญหาเรื่องทางการงานการเงินนะคะและมันจะผ่านพ้นไปทุกคนนะคะไม่ว่าอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะเข้ามาในชีวิตเราเพื่อให้เราได้เรียนรู้เพื่อให้เราได้รู้แนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปและทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกวันนั่นคือการเติบโตทางจิตวิญญาณไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิตนะทุกคนค่ะมันมีทางออกอยู่แล้วนะคะอุปสรรคเข้ามามันมีเวลาแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปไพ่ใบที่2ออกมาบอกว่า keep an open mind นะคะบางครั้งสิ่งที่เขาเห็นหรือสิ่งที่คุณเห็นเขาในครั้งแรกมันอาจจะไม่เป็นอย่างแรกที่คุณเห็นในสิ่งที่คุณคิดนั่นเองอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดไว้ในใจนะคะไพ่อีกใบบอกว่า make the effort นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันนะคะในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์ที่เป็นความสำเร็จเพื่อให้ได้ความสมหวังในความรักจะต้องมีการที่จะต้องลงทุนลงแรงร่วมมือร่วมใจกันที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคใดๆเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันแล้วก็เป็นคนที่คอยสนับสนุน support และมอบความรักให้กันแล้วความรักของคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะใครที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณและทำให้คุณตกหลุมรักเขาในเร็วๆนี้นะคะค่ะพี่เมย์เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะการคอมเมนต์ของคุณคือการรับว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณและยิ่งจะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะจ่ายค่าครูและ support สนับสนุนช่องของพี่เมย์ได้นะคะที่ใต้คลิปพี่เมย์ได้ให้รายละเอียดไว้นะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนและการเป็นเจ้าของคลิปนี้ด้วยการที่อาจจะเลี้ยงกาแฟพี่เมย์นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะสนับสนุนค่าครูแล้วแต่นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะแต่เลขค่าครูจะลงท้ายด้วย9นะคะ9บาท19 29 99 199นะคะสำหรับใครที่อยากดูไพ่ส่วนตัวกับพี่เมย์ก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยสามารถติดต่อเข้ามาดูไพ่ส่วนตัวได้นะคะถ้าดูไพ่ส่วนตัวก็จะมีกฎรายละเอียดนิดนึงเข้ามาคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เมย์ต้องลาไปแล้วขอให้ทุกคนสมหวังในความรักขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ